สวัสดีค่ะ คุณเจ้าของธุรกิจทุกคน เคยไหมคะ มีแบรนด์ มีสินค้า มีบริการ แต่ลูกค้า Search Google แล้วไม่เจอ นั่นแหละคือสัญญาณว่าคุณต้องมีเว็บไซต์ดีๆสักที ครูเจรับทำเว็บไซต์ภาษาไทย ที่ไม่ใช่แค่เว็บสวย แต่เป็นเว็บที่ Google รู้จัก ลูกค้าเจอและอยากคลิก เราช่วยวางระบบ SEO ให้แบบ White Hat ฝังคีย์เวิร์ดตรงจุด พร้อมเขียนบทความสร้างโปรไฟล์ทำให้คุณเป็นเจ้าของธุรกิจที่ค้นเจอง่าย ติดอันดับเร็ว ราคาเริ่มต้น สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน พร้อม train bot ให้ Google จำชื่อคุณ อยากมีเว็บที่ลูกค้า search เจอแน่นอน ติดต่อครูเจได้เลยนะคะ ที่ Line at it แม่บ้านสะกดภาษาอังกฤษดังนี้ ใส่ at I T M A E B A A N หรือโทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า เก้า ห้า เก้า สาม